พาย้อนชมความสำเร็จพิสูจน์ฝีมือมากคุณภาพ ความภูมิใจชาวเอเชียที่คว้ารางวัล Oscars มิเชลโย หญิงเอเชียคนแรกที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวที Oscars ครั้งที่ เก้าสิบห้า ในปี สองพันยี่สิบสาม จากบทบาทในภาพยนตร์เรื่องซือเจทะลุมัลติเวิร์สหรือ Everything Everywhere All at Once คีฮุยควร นักแสดงชาวอเมริกันเชื้อสายเวียดนาม อดีตดาราเด็กจากภาพยนตร์ดัง Indiana Jones and the Temple of Doom ที่หายหน้าหายตาไปจากวงการนานเกือบ สี่สิบ ปี กลับมารับบทในภาพยนตร์เรื่อง Everything Everywhere All at Once ทำให้เขาสามารถคว้ารางวัล สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมไปครอง มาต่อกันที่ฟากฝั่งผู้กำกับกันบ้าง ในปี สองพันสิบเก้า ภาพยนตร์เรื่อง Parasite ผลงานผู้กำกับบงจุนโฮ จากประเทศเกาหลีใต้ ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แถมยังคว้าอีก สาม รางวัล คือภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม สำเร็จกันต่อเมื่อโคอี้เจา ผู้กำกับหญิงเอเชียคนแรก คว้า สอง รางวัล Oscar ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากภาพยนตร์ Nomadland กับรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีชาวเอเชียอีกจำนวนมากที่มีผลงานโด่งดังสู่เวทีระดับโลก พิสูจน์ความสามารถที่น่าภูมิใจของชาวเอเชีย